ไอ้น้าแป่งถ่ายให้ก็ลืมเลยถ้าถ่ายยังไง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยว
ไอ้น้าแป่งสอดให้ก่อน
วัดอะไรนะ
วัดวังซิ่ว
วัดวังซิ่ว
วัดวังซิ่วนะคะ
สำนักสงฆ์วังซิ่วว่าไหมสำนักสงฆ์ว่าไหมล่ะ
สำหรับ สำนักสงฆ์วังซิ่ว ทางขึ้น
สำนักสงฆ์วัง
ทางขึ้นน่าจะไม่
เป็นยังไง
ปากคือสั่นมากแบบนี้เลยแล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้
ค่อยชันนะครับ
อ๋อเหรอ
ทางขึ้นชันมากเลยครับ
ฉลาดขนาด
เป็นอีกดินแดนหนึ่งที่ มีความศักดิ์สิทธิ์
แต่วันนี้ผมจะเดินไปนะครับ วันนี้ผมจะเดินไป
มือเด็กน้อยเล็กน้อยเข่าคนละตะปุตะปิอยู่
จะเดินไปได้ไง อ่านไปเอออ่านไปเนี่ยเป็นปื้มพูดวันนี้
อันนี้นะครับแล้วก็ใกล้จะถึงแล้วแล้วก็เลี้ยวทางไปทางขวานะครับ
ตัดขาม ทางไปตัดขาม
ตัดขามนะครับตรงไปนี้นะครับ
แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวานะอันนี้คือทางที่เราจะไปวัด
ห้วยตัดขาม อันนั้นไปตัดขามนะครับ
แล้วก็ตรงไปนะครับ
แล้วมันจะเป็นโนนะครับ
เขาเจ้านอนอยู่นี่ได้ไหม
แล้วโอ้ยอะไร
เบิกเข้าอันนี้รถอันนั้นแหละ งามมีแต่หมากเขาดออย่างออกหมากเร็วแท้
บอกแล้วมันจะเป็นแบบนั้น
โอเว่นดูริมทางด้วยโอเว่น
สวยสวยมากเลยใช่ไหมนี่ บรรยากาศน่าจะดีนี่
เอาออกจากพวงมาลัยหน่อยโอเว่น
ทางไปกำลังไปกำลังไป
แล้วมันจะขึ้นลง
ทางลง
โอ้วิววิว
ลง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 
อันแป้งบาดฮอดอันพุ่นหันเพชรให้ในเด้อส่งให้ไว้ให้เอี่ยวเบิ่งเด้อถ่ายไว้จะได้สอนป้าเด้อ
มันบอก นี่นะ ทาง
ถึงแล้ว
ถ่ายอัน ส่งให้เอี่ยวเบิ่งหันนะ
อันนี้ถึงทางเอาดูป้ายหน่อยโอเว่นวัดวังเซี่ยว อันนี้คือทางขึ้น
สำนักสงฆ์วังซิ่ว
เอาก็จะหลดเขาต้องเห็นอย่างมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาหลายแท้
ทางขึ้นทางขึ้นดูทางขึ้นหน่อย
เอาไปนี่ก่อน
ทางขึ้นนี่จะชันมาก
ทางขึ้นชันมาก
เอาไปใกล้ๆโอเว่น
โอ้ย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 
แม่ยานางขาวคุณ
ทางขึ้นนี่จะชันมากเลยนะครับ
อันนี้สูงเลย
แล้วก็น้องอาจารย์เกียรติมุนี
โอ้ยโอ้ย
อาจารย์ของฝันรักษาคุ้มครอง
ต้องเหยียบแดงๆนะครับทุกคน
โอเว่นดูหน้าจอหน่อยหน้าจอหน่อยเอาเลย
ความสุขความเจริญ
สนุกมากเลยอ่ะโอ้ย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 
แก้วคลาดปลอดภัย อันตรายทั้งปวง
โอ้ย
อ้าวสูงอีกแล้วสูงอีกแล้วโอเว่นดู
ดูอีกแล้วเออ
หน้าจอเอา
เฮือเฮือโอ้
เจ๊มาจากคนนี้เอง
เชิญ โอ้ที่จะปวดแขนเลยโอ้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 
เราก็ได้สูงชันมากเลย
สูงชันมากเลยคลิปนี้
โอเคไฟเที่ยว
โอ้งามเลยนะ ขึ้นมาได้แล้วครับ
โอ้ยแล้วก็จะเป็นทางขึ้นอีก
ขึ้นอีกเหรอบอกละคือหูจักสลูก
หญิงคือยานวะ
เอาแล้วปึ๊บมาให้แม่ถ่ายอยู่ด้านข้างก็ได้ไหม
นี่
อันนี้คือทางขึ้นไปวัดนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวด้วย เรามาทำบุญด้วย อันนี้เรา นี่มีปลาดุก มาปล่อย เหนื่อยไหม โอเว่นเหนื่อย
เหนื่อยครับผม
เอาปื้ม วันนี้เราเอาอะไรมาทำบุญบ้างปื้ม
วันนี้ก็จะ เอาปลาดุกมา วันนี้ก็จะมีปลาดุกนะครับไปปล่อยนะครับนี่แล้วก็จะมี น้ำสะพานแล้วก็มี
ไปเดินก้อนหินลื่นมากเลยนะเว้ย
น้ำส้ม และกระชาย
มีเสียงดัง
น้ำเต้า
เป็นไงครับ เหนื่อยไหม
ปลากันปลากันไปปล่อย
แต่ก้อนหินสวยมากเลย
อะไรสวยครับ
ก้อนหิน
เอาก้อนหินอันนี้ก็สวยเหรอมันสวยตรงไหนครับเนี่ย เป็นไงบ้าง
เหนื่อย
สู้ไหมสู้ไหม
สู้สู้สู้
ชอบไหมที่นี่ชอบไหม
เป๊บเป๊บเป๊บ
ชอบ
แต่ปลาไปปล่อยปลา
ห้องน้ำอีกแล้ว ไปที่ไหนก็มีแต่อยากเข้าห้องน้ำเนี่ย
ไปด้วยได้ไหม
ไปไป อันนี้เรา
เราเองก็เคยที่
ไปไหนโอเว่นพูดดิ
ตอนนั้นเราจำได้ว่าข้าเคยนั่งกินไอติมตรงนี้
อ้าวเหรอ
ซึ่งตอนนั้นข้าก็จำได้ว่านายหญิงก็นั่งเล่นตรงนี้
อันนี้คือศาลา
และตอนนั้นรถก็จอดอยู่ตรงนั้นมาเจนตรงนั้น
อ๋อเหรอโอเว่น
แล้วก็เดินเตาเผาเข้า ห้องน้ำ
นั่นไงแล้ว ทางเล่นน้ำข้างบนแต่ว่าเราจะเดินไป
เอาเหรอ อันนี้คือห้องน้ำนะคะเด็กๆ
อยู่นนกบกอ่ะ
ครับ เห็น
หลายคันป่ะ
ทาง เห็นรถไอ้ยนต์นะคันนึงกับมอไซค์สี่ห้าคัน
ก็ที่ไปเที่ยวอันนั้นน่ะที่เที่ยวที่ไปนี่อันอาจจะไปห้า
โอ้
ไป ขอด้วยขอด้วย เป๊ปอยู่ไหนเป๊ปเป๊ปมองไปไทยลาว
ขอด้วยขอด้วยขอด้วย
เอาเลย เท่เล่เท่เล่เท่เล่
ขอด้วย ขอด้วย
เตะมันไหม
โอเคครับโอเคครับ
เตะแรงเตะเบา
ไป ให้มีชีวิตรอดปลอดภัยนะ
นั่น ไม่ได้นะเอาไหนปอม
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวใหญ่ด้วย
บอกแล้ว
เอาเหรอ นี่ปลาตัวใหญ่ด้วยไง
นั่นน่ะตรงนั้น
ระวังลื่นทางเด้อ
นั่นน่ะนั่นไงตรงนั้นแหละตัวใหญ่ที่ฉันบอกนะใช่
นี่
แม่นั่นนะ
อันนี้ไอตัวเล็กอยู่กับไอตัวใหญ่นะ
บ๊ายบายนะตัวเล็ก
เฮ้ยน้ำใสมากเลย
เอาตัวเล็กทำไมมันยังไม่ไปอ่ะเดี๋ยวมันก็ไปเอง
ไปไป
บ๊ายบาย
หนึ่งลายนะครับ ล้มครับ เป๊ปเราจะไปไหนหันหน้ามาอธิบายหน่อย
โอ๊ยผมไม่หาจะไปแล้ว ลื่นเจ็บขาครับ
โอ้แต่
ขายังลื่นเลยนะเนี่ยเจ็บแขนตั้งโดนเลยขา ก็ลื่นหรอก
มือนะฮะ ทางงานค่ะ ได้กว่านี้ชั่วโมงนึงเนาะ
หันดิ หยุด
นะมือขนาดเด้อ มือเด้อ
เย้
ทอดก็ นี่เล่นมองน่ะได้อยู่มองนี้ลงมาเด้อ
ไม่ต้องเก็บลูกไม่ต้องเก็บ
เฮ้ยป้าน้ำเย็นมากเลยเย็นสุดเลยอ่ะ โอ้น้ำแข็งน้ำเย็นมากเนี่ย
ไม่ใช่
ภูเขาไฟหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ เอากระมังมันก็ลอยลงข้างล่างไง
โอ้โหตรงนั้นน่ะสวยจังเลยนะ ไกลๆเนี่ย
มาได้แล้ว
ลงน้ำลงสิถ่ายรูป
ลงน้ำเด้อจะถ่ายรูป
เดี๋ยวเรา
เราต้องสูงเยอะใช่ระวังตกลูก
เลยนั่งเลยลูก
อ๋อ นั่งเฮียงกันหาหน้าสิ จะเสียงดังเลยผมอ้วน เอา
บอกว่าใจหัวเหรอ
โอ้น้ำนี่
จักมาในใส่น้ำนะ
ต้องหลังเศร้าอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทำบุญที่วัด เขาเรียกว่าสำนักสงฆ์วังสิ้วนะคะ บริเวณวัดก็จะเป็นตีนเขานะคะเนี่ย ขึ้นมาข้างบนเขาก็จะมี ทานน้ำ เป็นน้ำตกนิดหน่อยเนี่ย ไม่ลึกแล้วก็น้ำไม่แรงเด็กเด็กเล่นได้เนี่ยชอบมาก
นับแปง นับแปง เดี๋ยวนะ
อะไรคะ
มันสนุกเกินไปจะลืมทางกลับหรือไปทางไหน
อ่ะไม่รู้หนูกลับไปทางนู้น <laughs> อะไรล่ะลูก ส่วนไอ้ตัวอ้วนนี่ ลื่นนิดหน่อยก็กลัวลึกนิดหน่อยก็กลัว อะไร
โอ๊ยไปไปไป โอ้ยลงหลุมลงหลุม
อันนี้คืออะไรปลาพยูนเกยตื้นเหรออันนี้
บักยาม โอ้
โอ้ น้ำพัดลงไปสิ
โอ้สอง
ไปหาเจ้าแม่ดีกว่า โอ๊ยจะลอยไปหาแม่แล้ว
ยาม
ระวังลื่นล้ม
มาลอยด้วย โอ้ยเรือ ว้ายโอ๊ยโอ๊ย มันลอยมาได้นะเนี่ย โอ๊ยน้ำเลี้ยง เออน้ำแรง หัวขึ้นกวดนะน้ำแรง น้ำแรงมากเลยนะพึ่ง ตั้งแต่น้ำแรงตั้งแต่นู้นเลยเพราะว่าไปฆ่าหยุดหน่อย
เด็กฉันลื่นเด็กๆ ว้าย
อันตรายเป็นหลุมโอ้น้ำผัดน้ำผัก
เขาถอดรองเท้าไว้ไหนเอ่ย
รอด้วย
มาขึ้นมาลูกพอแล้วพอแล้วขึ้นมาทีนี้
อะไร
ขึ้นมามันตรงน้ำแรงแล้วมาเอารองเท้า ว้ายลื่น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 
มันเหนื่อยไม่ไปอ่ะ ต้องเอามือดันๆเอา เดี๋ยวก็มีกันแต่
ความเอาความเด้อ
อะไรก็ว้าว
ไม่เป็นไรมีพ่อมีพ่อ
อีกรอบหนึ่งนะเพื่อน น้ำแข็งกันไม่ได้ขึ้น
ว้า เด็ก
ว้าว
อ๋อ
ไปไปนะเพื่อน
อันนี้ปลาพยูนหรือเปล่าเนี่ย
เป็นที่ข้าบอกจริงๆเสียงไม่อยากตามเลย แต่ตรงนี้ก็เป็นโซฟา
โอ้ป้าบอกเก็บไว้นี่ไปอย่างสู
เป๊ป
ไปบ่อยากเมื่อ
อยากกลับไหม
ยังไม่อยากกลับ
ยังไม่อยากกลับอยู่นี่ไหม
แบบไหนไม่ต้องอยู่ในร่อง เดี๋ยวถ้ามาลื่นก็เสร็จบักดอก เฮ้ยเดินไม่ทีข้าเหรอ
เอามาเป็นยังไงบ้าง
วินหัว
วินหัวมีเนี่ย
รู้สึกวินหัวมากเลยนะคะ
ทำไมถึงเวียนหัว
สนุกมาก
ซื้อตลาด
เพราะว่า
ไม่ไหวไม่ไหว รถ
ทาง
รถ
โยก
ทางโยกอะ
เป็นอย่างถ้าเจ้าคือหมักหัวปนป่าแค่นี้มันอันนั้นบอกมัน
รถมันโยก
แต่ว่าข้ามไม่วินมันสนุกเหลือเกิน
ออกดีอ่ะ ก็ได้ยินที่บ้านนั้นแล้วเราก็ออกดีเลยแต่บ้านประวัติ
เอาบ๊ายบายก่อน
บายบาย ขอจบคลิปแค่นี้
เขาจะยังบ่เคยใช้